สวัสดีค่ะคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการปรับไหล่เสื้อนะคะการปรับไหล่เสื้อหมายถึงปรับตรงนี้นะคะเพื่อให้ไหล่มันไม่หงายหลังนั่นเองนะคะก็คือข้างหน้าน่ะเวลาเราปรับแล้วข้างหน้ามันจะลดลงข้างหลังมันจะสูงขึ้นนะคะในคลิปนี้อ้อยก็จะไม่สอนการปรับไหล่แล้วก็การโค้งวงแขนนะคะแล้วก็เมื่อเราวัดวงแขนจากลูกค้าแล้วเวลาเราโค้งอ่ะเราโค้งวัดแบบไหนให้มัน ตัดออกมาแล้วหรือใส่แล้วมันจะพอดีไม่คับไม่หลวมเกินไปนะคะในคลิปนี้ก็มีสอนนะคะสำหรับขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้าค่ะคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการปรับไหล่นะคะก่อนที่เราจะปรับไหล่เราก็ขึ้นโครงร่างของตัวเสื้อมาก่อนนะคะคือหน้าหลังขึ้นมาเป็นแบบนี้ก่อนนะ ก็คือหาอกเอวสะโพกให้เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วก็มีเกล็ดไหล่แบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาปิดเกล็ดไหล่ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะต้องมาปิดวงแขนด้วยค่ะก่อนที่เราจะวัดฉากหน้าฉากหลังนะคะในการที่จะหาตัวเลขเพื่อมาปรับไหล่ให้ มันเสื้อไม่ให้หงายหลังนั่นเองค่ะตรงนี้อ้อยก็ตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะคะว่ามันเป็นชิ้นหน้าเนาะอันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะที่มาของเส้น ชิ้นหลังเนี่ยก็คือตรงนี้มันเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นบ่าค่ะตรงเนี้ยเราบ่าตัวเนี้ยเขาบอกว่าใหญ่อยู่ที่22บ่าอยู่ที่21นะคะ บ่าอยู่ที่42นะคะก็วัดมาครึ่งหนึ่งก็คือ21นะคะช่วงไหล่ก็เหมือนกันคือไหล่ของเขาก็42ก็วัดมาเนี่ยจากเส้นไหล่ตรงเนี้ยเส้นที่ว่าเป็นเส้น เดียวกันเนี่ยค่ะเนี่ยเส้นนี้นะคะเส้นคอเนี่ยนะแต่พอมันเป็นยาวหลังอ่ะเราก็วัดขึ้นไปค่ะยาวหลังตัวเนี้ย ยาวกว่ายาวหน้า4เซนแล้วก็วัดขึ้นไปค่ะก็คือยาวหน้าตัวนี้36ยาวหลัง40แล้วก็วัดจากเส้นคอขึ้นไป4เซนรวมกันเมื่อถึงเอวมาถึงตรงนี้ก็จะได้เป็นที่ตรงนี้นะคะ และเราก็มีเนี่ยเส้นตรงนี้ที่เป็นคอหลังตรงนี้ค่ะที่ว่ามันได้ตามสัดส่วนมานะคะก็คือตรงเนี้ย7เซน ตรงเนี้ย7เซนนะคะเมื่อเราหายาวหลังได้แล้วเราจะต้องขีดช่องนี้ให้มันได้7เซนค่ะเท่ากับคอสูงช่วงนี้นั่นเองนะคะก็คือยกจากคอสูงของชิ้นหน้ามาอยู่ตรงคอหลังนั่นเองนะคะเราก็จะได้มาเป็นสัดส่วนตรงนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูค่ะที่มาของการที่เราจะวัดได้นะก็คือตรงนี้นะคะ7เซนมันเป็นมาตรฐานเลยนะคะว่า7เซน ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่วัดขึ้นไปจากเส้นบ่าเนี่ยขึ้นมา7เซนค่ะ7เซนนะคะ7เซนแบบนี้นะพอได้แบบนี้ปุ๊บแล้วทีนี้มันยังไม่จบนะคะตรงเนี้ย ได้เท่าไหร่ตรงเนี้ยเรารู้ว่ามันห่างกัน4เซนนะคะเราก็แบ่งครึ่งค่ะให้แบ่งครึ่งเท่ากับ2เซนแล้วก็วัดจาก7เซนตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะที่เราวัดขึ้นไปจากเส้นบ่าเนี่ย7เซนวัดขึ้นไปอีก2เซนค่ะก็เท่ากับว่าเป็น9เซนนะคะรวมทั้งหมดนะ7บวก2เป็น9ค่ะเราก็จะได้เป็นเส้นที่มาของการที่เราจะปรับไหล่นั่นเองนะคะเนี่ยอันนี้อ้อยขอสอนแบบว่าเน้นๆหน่อยนะคะตัวนี้เนาะเพราะว่าเป็นไซส์ของไซส์ใหญ่ด้วยค่ะตัวนี้นะคะ เมื่อเราได้เรารู้ว่าจุดเนี้ยมันได้จุดนี้แล้วนะคะที่มาของการที่เราจะวัดฉากหน้าฉากหลังได้อะคำว่าฉากหลังก็หมายถึงเส้นอกขึ้นไปจนถึงจุดนี้ที่เราหาตัวเลขไว้เนี่ยที่เราเนี่ยมาที่มาของมันตรงนี้นะคะ เนี่ยวัดตรงนี้ค่ะแล้วก็วัดตัวเลขนี้มาค่ะ วัดตัวเลขนี้มานะคะ ก็คือได้จากเส้นอกเส้นอกเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นอกนะคะเนี่ยตรงนี้ที่เวลาเราหาเนี่ยจากเส้นอกขึ้นไปตรงจุดเนี่ยตรงนี้ปลายที่เราติ๊กไว้เนี่ยมันได้18เซนค่ะเราก็จดตัวเลข18เซนไว้นะคะ18ไว้ก่อนนะทีนี้เมื่อเราได้ฉากหลังแล้วนะคะเราจะมาทำชิ้นหน้ากันค่ะทีนี้อ้อยจบตรงนี้ก่อนนะเราจะมาดูชิ้นหน้าค่ะชิ้นหน้าก่อนที่เราจะหาฉากหน้าได้เนี่ยเราต้องปิดตรงเกล็ดไหล่นี้ก่อนนะคะปิดเกล็ดไหล่นะคะปิดก่อนค่ะปิดเลย ปิดเลยนะคะ ปิดไปค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าปิดเกล็ดไหล่นะคะเสื้อที่เป็นเข้ารูปหรือเสื้อที่เราไม่ได้ใส่นอนนะทุกอย่างต้องทำขั้นตอนแบบนี้หมดเลยนะคะเพื่อให้เสื้อมันทรงสวยค่ะมองดูแบบใส่แล้วมันไม่เปิดไม่ล้างมองดูทรงสวยนั่นเองนะคะแล้วก็ปิดไปนะตรงนี้กรีดให้มันเนี่ยค่ะให้มันคมๆนะคะหรือใครจะตัดกระดาษแล้วก็วางแปะเอาก็ได้นะแต่อ้อยจะชอบพับอย่างนี้ค่ะ เวลาเราแกะมันแกะง่ายดี เวลาเราก๊อปแบบสมมุติว่าตัวนี้เป็นแม่แบบอะเวลาเราแกะก๊อปอะเราต้องแกะทั้งเกล็ดลงเกล็ดไหล่ออกแล้วถึงก๊อปนะคะมันถึงจะออกมาใกล้เคียงกับไซส์แม่แบบ มันถึงจะใกล้เคียงกับไซส์แม่แบบนะคะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วค่ะเมื่อตรงนี้พอถูกปิดไปปุ๊บไหล่มันจะหายไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขีดจากเส้นเดิมเนี่ยค่ะเส้นเดิมเนี่ยนะคะขีดเฉียงลงไปค่ะขีดเฉียงลงไปแล้วก็หาไหล่ใหม่ค่ะไหล่ตัวนี้42นะคะครึ่งของไหล่ก็คือ21นั่นเองแล้วก็วัดปลายไหล่เนี่ยเราได้ปลายไหล่ของตัวนี้แล้วค่ะ ได้ปลายไหล่ที่เราจะมาหาปรับไหล่นะแต่มันยังไม่จบนะคะ ทุกอย่างตรงนี้ค่ะเราจะต้องปิดเกล็ด วงแขนนั่นเองเพื่อให้มันกระชับนะคะตรงนี้เราต้องปิดก่อนที่จะปรับนั่นเองนะคะอันนี้อ้อยจะว่างล่างคร่าวๆมาก่อนนะ ว่าล่างมาคร่าวๆมาก่อนนะว่าเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อให้ดูว่าตรงเนี้ยจากเส้นบ่าเราจะวัดลงไปค่ะสำหรับของอ้อยนะคะเป็นมาตรฐานของอ้อยเลยนะจากเส้นบ่าวัดลงไป2เซนค่ะ2เซนปุ๊บเราก็ขีดเฉียงไปที่จุดอกค่ะ จุดอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดเกล็ดใหญ่อยู่ที่1เซนค่ะ1เซนนะคะเราก็ปิดมาอย่างนี้ค่ะ ปิดมันอย่างนี้นะคะเราก็เนี่ยทีนี้เราก็พับมันเข้าไปค่ะ พับมันเข้าไปนะคะ พับมันเข้าไปจ้านี่พับอย่างนี้ค่ะจะตัดก็ได้อย่างที่บอกเหมือนกับไหล่เมื่อกี้นะคะ เนี่ยนะคะพับไปก่อนที่เราจะวัดปรับไหล่นะคะต้องพับตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะสรุปว่าวัด แปะเกล็ด2ที่เนาะคือแปะเกล็ดตรงนี้ปิดตรงนี้แล้วก็ปิดตรงไหล่นี่ให้เสร็จเก็บเราละเนี่ยทีนี้เราจะได้แล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องวัดมิกกี้ชิ้นหลังเราวัดไปแล้วฉากหลังเนาะทีนี้เราจะมาวัดฉากหน้าคำว่าฉากหน้าก็หมายถึงเส้นอกเนี่ยเส้นอกของเส้นเนี่ยนะคะมาถึงปลายไหล่ที่เราเช็คไว้เนี่ยเช็คไว้เนี่ย21เซนเนี่ยครึ่ง เนี่ยตรงนี้เราก็วัดมาค่ะ วัดมานะคะ ได้เท่าไหร่เนี่ยชิ้นหลังมันจะต้องต่ำกว่าชิ้นหน้าอยู่แล้วค่ะได้ 17.4 นะคะ 17.4 นะคะเราก็เอาเมื่อกี้เนี้ยตัวเลขของชิ้นเนี้ยมัน18เซนนะคะเราก็มาบวกรวมกันค่ะบวกรวมกันก่อนนะนี่ก็เรากำลังจะสู่ขั้นตอนของการปรับไหล่นะคะทีนี้อ้อยจะเขียนแบบเน้นๆเลยนะ18ค่ะตัวชิ้นหลัง18นะเราก็เอาตัวเลขเนี้ยมาบวกกันค่ะ เอาตัวเลขนี้มาบวกกันนะ มันก็จะได้เดี๋ยวอ้อยเอาปากกานี่มาก่อนดีกว่า ค่ะเดี๋ยวอ้อยจะเขียนตัวเลขนี้ให้เห็นชัดๆเลยนะโดยที่จะไม่ขึ้นหน้าจอนะคะครั้งนี้นะเพราะอ้อยจะอัปโหลดลงเลยค่ะเป็นแบบไม่ต้องเขียนมากนะคะคือจะเขียนตรงนี้ให้ดูกันเลยค่ะทีนี้คำว่าฉากหน้าทุกคนเข้าใจแล้วนะคะแล้วอ้อยจะเขียนนะฉากหน้า ฉากหน้านะคะ ฉากหน้า ฉากหน้าอยู่ที่ 17.4 ที่เราวัดไว้ฉากหลังนะคะ ฉากหลังอยู่ที่18เราก็เอาตัวเลขเนี้ยมาบวกกันฉากหน้าฉากหลังเนี้ยมาบวกกันนะคะ ทีนี้เราก็ดึง4ลงมา8 8 7 15 15ทด1เป็น35นะคะได้ตัวเลข 35.4 แล้วนะคะเมื่อเราบวกได้แล้วนะหลังจากนั้นเราจะมาลบค่ะลบ2เซนค่ะเป็นมาตรอันนี้เป็นไซส์ที่อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะคะที่ทุกคนต้องจดลงไปเลยนะ จดลงไปเลยนะคะไม่ว่าคุณจะสร้างเสื้ออะไรก็คือต้องใช้หลักสูตรนี้เลยค่ะ35.4 ลบไป2เซนนะคะเราก็ลบไปนะแล้วทีนี้ก็เหลือ33นะคะ 33.4 ค่ะเมื่อเราลบไปแล้ว2เซนนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาตัวเลขเนี้ยค่ะ 33.4 นะหาร2ค่ะทีนี้หาร2นะคะ หาร2มันจะได้เท่ากับ ถ้า33ก็คือ16 5 16 16.7 ค่ะเมื่อเราหารเนี่ยเราจะได้ตัวเลขนี้นะคะ 16.7 ค่ะเราจะได้ตัวเลขนี้นะคะนี่นะเราก็วัดมาค่ะที่ชิ้นหน้านะคะเอาเรามาที่ชิ้นหน้าก่อนนะอันนี้เราจำแค่นี้ก่อนนะคะวัดขึ้นมาค่ะ 16.7 ใช้ตัวเลขเนี้ยค่ะ เนี่ยใช้ตัวเลขนี้นะคะ 16.7 จากเส้นอกที่เราวัดไว้ของเดิมเนี่ยวัดขึ้นมาค่ะให้ได้ 16.7 ค่ะนี่จะตกเส้นนี้ค่ะหลังจากนั้นเราได้ตัวเลขนี้นะคะเราก็ขีดตรงมาที่ตรงคอเนี่ยค่ะตรงคอเขาเนี่ยนะตรงที่เดิมเนี่ยค่ะนี่ตรงเนี้ยขีดขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็นี่คือตัวเลขของมันแล้วนะคะเนี่ย 16.7 นะชิ้นหน้านะคะทีนี้ชิ้นหลังเราก็เอาค่ะชิ้นหลังเราก็ใช้ตัวเลข 16.7 นี้เหมือนกันนะใช้ตัวเลขนี้อันนี้นะ 16.7 เอาวัดขึ้นมาก่อนค่ะจากเส้นอกขึ้นมานะจากเส้นอกเนี่ยเส้นเนี้ยค่ะเนี่ยวัดขึ้นมาค่ะให้ได้ 16.7 ค่ะ 16.7 จะได้จุดนี้นะคะ ได้จุดนี้นะ ได้จุดนี้ทีนี้กฎของมันน่ะสำหรับชิ้นหลังเนี่ยเราบวกไปอีก2เซนค่ะ หลังเนี่ยบวกไปอีก2เซนค่ะ ก็เท่ากับว่าเป็น 18.7 นั่นเองนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกอ่ะเนี่ย เราจะบวกไปเลยทีเดียวก็ได้สำหรับชิ้นหลังนะคะ ก็คือชิ้นหน้าเราใช้ตัวเลขนี้ แต่ชิ้นหลังเราจะใช้ตัวเลขนี้ค่ะ 18.7 นะคะ นี่เราก็วัดมาค่ะ 18.7 18.7 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เท่ากับว่าตรงนี้เห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยเส้นเนี้ยคือ 16.7 ตรงนี้เป็น 18.7 ก็เท่ากับว่ามันขึ้นมา2เซนใช้ตัวเลขใครจะจำแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่สำหรับตัวอ้อยจะวัดให้ได้เท่ากันก่อน 16.7 ทั้งหน้าทั้งหลังก่อน แล้วตรงชิ้นหลังเราก็มาวัดเพิ่มเป็น2เซนจะง่ายค่ะ ทีนี้เราจะได้ปลายของเนี้ยแหละค่ะ ได้ไหล่จริงแล้วนะคะ ได้อันนี้นะ ได้อันนี้แล้วค่ะ เนี่ยคือการปรับไหล่ที่ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือมันจะขึ้น ข้างหน้ามันข้างหลังมันจะขึ้น ข้างหลังมันจะขึ้น ข้างหน้ามันจะลงเนี่ย ตอนแรกของเดิมชิ้นหน้ามันจะอยู่เส้นดินสอเห็นปะพอเราปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยชิ้นหน้ามันจะลงค่ะ แล้วทีเนี้ยของเดิมของมันอะของเดิมมันอะตรงชิ้นหลังเนี่ยตรงเนี้ย เวลาสองส่วนเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราปรับแล้วน่ะมันจะขึ้นลงเท่ากันค่ะ ชิ้นหลังจะลงอยู่ที่ประมาณเกือบเซนตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นปะเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ประมาณเกือบ1เซนถ้าเราใช้ตัวเลขถูกอ่ะสองเนี่ยสองเนี่ยอันเนี้ยขึ้นลงจะเท่ากันค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยเพราะว่าของเดิมที่เราวัดเนี่ย18น่ะ18เซนน่ะมันอยู่ที่เส้นนี้ไง นี่พอเราปรับปุ๊บมันก็จะมาอยู่เส้นนี้แทนค่ะนะคะ การขึ้นลงจะเท่ากันค่ะนี่นะคะนี่ประมาณนี้นะคะ นี่ตรงนี้ของเดิมมันอยู่ตรงนี้ไงพอมันขึ้นมามันก็จะขึ้นอยู่ที่นี้ ข้างหลังก็จะลงเท่านี้ เนี่ยทีนี้เราจะได้ตัวเลขที่ถูกต้องแล้วค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าหลักสูตรเนี้ยทุกคนจดไปได้เลยค่ะ อ้อยเคยลงไว้หลายคลิปแล้วนะนี่เป็นน่าจะเป็นคลิปที่3แล้วค่ะ หลังจากนั้นทุกคนนี่คือการปรับไหล่ที่ยังไม่เพิ่มฟองน้ำนะคะ ส่วนมากร้านอ้อยนี่น้อยครั้งมากที่ลูกค้าจะใส่ฟองน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการปรับไหล่ที่ยังไม่เสริมฟองน้ำนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเสริมฟองน้ำอย่างสมมุติว่าฟองน้ำนั้น ไม่หนามากอยู่ที่ประมาณ1เซนเราก็วัดจากไหล่ที่ปรับขึ้นแล้วเนี่ย1เซนค่ะ วัดขึ้นไปนะคะ วัดขึ้นไปนะเนี่ยวัดขึ้นไปหน้าหลังเท่ากัน แต่ถ้าเกิดบางคนชอบฟองน้ำหนามากๆ เราก็ขึ้นไปเซนครึ่งค่ะ ก็เท่ากับว่าไหล่ตัวนั้นอ่ะมันจะถูกขึ้นไปไงค่ะเนี่ยก็จะเป็นขึ้นไปมันก็จะเต่อขึ้นหน่อย เวลาเขาใส่ฟองน้ำอ่ะมันก็จะไม่ดันวงแขนเราขึ้นไป มันก็จะใส่สบายขึ้นนะคะ เพราะแต่ตัวเนี้ยที่อ้อยปรับตัวเนี้ยคือไม่เอาฟองน้ำเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเลขนี้เลยค่ะ เมื่อเราปรับแล้วชิ้นหน้าแล้วนะ เราก็มาดูว่าไหล่ 42 ของเราอะครึ่งหนึ่งมันได้ 21 มันยังใช้ตัวนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็ต้องวัดออกไปอีกค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยพอมันต่ำลงอะตัวเลขอะ เวลาเราวัดน่ะ มันจะต้องถอยออกไปนิดนึงค่ะนะคะ นี่มันก็จะเป็นตัวเลข 21 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ไหล่ 42 นะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 21 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาเนี่ยตรงเนี้ยปลายไหล่ของเราก็คือได้แล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ย หลังจากนั้นเราก็จะมาดูค่ะ โดยที่เราใช้ชิ้นหน้าเนี่ยเป็นเกณฑ์เลยค่ะเนี่ย21อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็พับเนี่ยชิ้นหลังเนี่ยค่ะ พับชิ้นหลังมานี่นะคะ พับชิ้นหลังมานี่นะเนี่ย ตัดก่อนก็ได้ค่ะเพราะเราปรับเลยเนาะ อ้อยจะตัดออกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะโค้งวงแขนให้ดูด้วยนะคลิปนี้นะ เป็นแบบว่าก่อนที่เราจะไอ้เนี่ยนะคะ เนี่ยนี้อ้อยขอตัดเป็นช่วงสั้นๆนะ พอดีสร้างแบบให้ลูกค้าอยู่ค่ะ คือจะต้องรีบส่งวันนี้ด้วยไง ก็เลยไม่สามารถที่จะสร้างเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูได้นะ เนี่ยค่ะ เราปรับไหล่ที่เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเราปิดมันเนี่ย เวลาเราปิดเนี่ย เวลาเราวาดโครงวาดคอเนี่ย ทุกอย่างจะต้องใช้เส้นเนี้ยให้ตรงกันก่อนนะคะ นี่ตรงนี้เราก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่จ้า อันนี้คือการปรับไหล่นะเนี่ยเราก็มาทาบไว้อย่างเงี้ยค่ะ ทาบไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นน่ะชิ้นหน้าเนี่ยมันตกอยู่ตรงนี้ชิ้นหลังเราก็ติ๊กออกไปเนี่ยเห็นไหมเท่ากันเลยเนี่ยถ้ามันไม่เท่าเราก็เอาชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์แล้วก็วาดไปใหม่นะคะ ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะพอหลังจากนั้นเราจะวาดวงแขนค่ะ วาดวงแขนนะคะ เนี่ยตรงวงแขนชิ้นหน้าน่ะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ลดมันจากเส้นเนี้ยค่ะ จากเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยใช้ดินสอแล้วนะ เพราะว่า จากเส้นอกเนี่ย เราจะวาดวงแขนนะคะ เส้นอกเนี่ย ตัวนี้ลงไปเซนครึ่งค่ะ เซนครึ่งหรือ2เซนได้นะ แต่ตัวนี้เอาเซนครึ่งก่อนค่ะ เอาเซนครึ่งก่อนนะเนี่ยก็จะได้เส้นนี้ค่ะ เราชิ้นหลังเราชิ้นหน้าเราได้ลงเท่านี้ ชิ้นหลังเราก็ลงเหมือนกันนะคะ จากเส้นอกวัดลงไปเซนครึ่งค่ะ นี่เรากำลังจะวาดวงแขนแล้วนะคะ ว่าวงแขนเราจะอยู่ที่ประมาณยังไงเนาะ หลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าไหล่ตรงนี้ของเราได้แล้วนะคะ เราปิดไหล่ไว้ตรงนี้แล้วนะ หลังจากนั้นเราจะมาโค้งวงแขนค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะมาโค้งวงแขนกันนะคะ ก็คือเนี่ยเราจะโค้งแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนะไม้บรรทัดอ้อยมันจะไอ้นี่ เราก็ขีดเรียวมาที่นี่ก่อนค่ะ ก็ได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะโค้งวงแขนนะคะ โค้งวงแขนชิ้นหลังก่อนนะ อ่ะไม่มีปากกานกแก้วนะ ทุกคนมีก็ใช้ไปค่ะ แต่อ้อยไม่ได้เอามานะ เดี๋ยวเอาใช้มือเลย ส่วนมากอ้อยจะใช้มือแบบนี้นะคะ โค้งให้ตำแหน่งมันได้แบบนี้ค่ะ เนี่ยให้มันนอนๆหน่อยนะคะ เนี่ย แบบเราไม่เอาแบบว่าไม่เอาแบบอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ไม่ได้นะ มันเหมือนกับว่าผ้าตรงนี้มันจะเหลือแล้วตรงนี้มันจะเหลือย่นๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราวาดให้มันโค้งโอบมาได้นะคะ เมื่อมันได้โค้งแล้วนะคะ เราจะมาวาดชิ้นหน้าค่ะนะคะ วาดชิ้นหน้านะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยที่เราลงเซนครึ่งเนี่ยวัดลงก่อน วัดก่อนนะคะ เราก็ขีดมาเนี่ย เราดูว่าบ่าหน้าของเขาอะที่เขาวัดมา 42อะมันในความเป็นจริงแล้วไหล่กับบ่าหน้าที่เขาวัดมาน่ะมันเท่ากันไม่ได้ค่ะ ยังไงหน้ามันต้องเข้ามานะคะ เขาวัดมา 42 แต่อ้อยจะปรับให้เขานะคะ คือต้องการให้วงแขนมันเว้าเข้ามานะ คือบางครั้งอะวัดตัวน่ะ บางทีเขาวัดรอยพับไม่ดีอะเราต้องมาปรับตัวเลขเอานะคะก็อย่างที่บอกว่า ลูกค้าให้มาเนี่ยไซส์เนี้ยนะคะ คือบ่าหน้า 42 บ่าหลังแล้วก็ไหล่ 42 ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะการหาตัวเลขเนี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าบ่าหน้ายังไงมันต้องน้อยกว่าตรงไหล่ของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยจะปรับตัวเลขให้เขานะ จะใช้เป็น 36 37 38อะดูก่อนว่า3เอา38นะคะ38ก็คือครึ่งหนึ่ง19อ้อยจะติ๊กอยู่ตรงนี้นะคะเอา38นะ เพราะว่า นี่ค่ะ จะตกอยู่ที่เส้นนี้นะคะ นั้นเราจะมาวาดวงแขนค่ะ วาดวงแขนดูนะคะ ว่าเนี่ยตำแหน่งที่เราติ๊กไว้เนี่ย ที่เราติ๊กชิ้นบ่าหน้าไว้เนี่ยให้มันตกอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวอ้อยจะลองวาดดูนะ จะลองโค้งดูนะคะ ทุกคนใช้ปากกาไอ้ใช้ที่โค้งได้นะ เนี่ยอันเนี้ยคือเราโค้งให้มันนอนๆนะคะ เนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็คือเนี่ยจุดที่เราลงเซนครึ่งเนี่ยโค้งมันมาค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตรงนี้อ่ะ โอ้ยไม่ได้เอาไอ้นี่มาให้ดูนะอ่ะดูไปดูไป ตามนี่แหละ นี่นะคะ เราก็วาดมาตรงแขนที่เราติ๊กไว้เนี่ย ตรงไหล่เนี่ยนะคะ โอ้ย หลุดอีกแล้ว นี่นะคะ นี่วาดมา นี่มาปลายไหล่ของเราเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้วงแขนแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาวัดวงแขนว่า โอ้ มันมองดูนี่จังเลยอะวงแขนของเขาที่วัดมา 48อะเวลาเราสร้างเสื้อเนี่ยมันบวกได้8เซนถึง10เซนนะคะ7เซนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าแล้วแต่โครงของมันค่ะ7เซนถึง10เซนค่ะ บวกวงแขนเนี่ย อย่างสมมุติเราวัดวงแขนจริงได้เท่าไหร่อ่ะ เวลาเราวัดเนี่ยเราให้ลูกค้าเท้าเอวนะคะ แล้วก็วัดรอบวงแขนของเขานะ เนี่ยเวลาเราสร้างเสื้อเสร็จอ่ะมันต้องบวกได้ที่7ถึง10เซนค่ะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็วัดค่ะ วัดดูก่อนนะคะ ว่าตัวนี้มันต้องได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ วงแขนของเขา 48 ที่เขาวัดมา 48 เซนนะคะ มันจะต้องได้ บวก7บวก7ถ้าเกิดว่าเป็นไอเนี้ยเป็นอะไรนะ ถ้าบวก7นะ 48 บวก7ก็เป็น 55 นะคะ 55 หรือ 55 หรือ 58 ได้ค่ะ เนี่ยวงแขนตัวเนี้ยห้ามต่ำกว่า 55 พูดถึงอะนะห้ามต่ำกว่านะคะ นี่เราก็วัดค่ะ เวลาเราวัดนะคะ เราก็วัดแบบนี้ค่ะ วัดแบบนี้นะคะ วัดมาจ้า วัดมาเนี่ยวนมาเนี่ยค่ะ วัดวนมานะคะ โอ้ยนี่ได้52เองอะ่ะ มันน้อยไปนะคะ แสดงว่าเราต้องลงต่ำกว่านี้อีกนิดนึง มันได้52มันน้อยไปนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพออกใหญ่อะแล้วยาวหน้ายาวหลังที่มันไม่ได้ไอ้นี่มาก มันจะเกิดปัญหาตรงนี้แหละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะดูไอ้นี่นะ จะลดลงอีกค่ะ ลดลงอีกนะคะ เนี่ยตรงนี้ต้องลดลงเพื่อให้มันกว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวอ้อยลดลงอีกนะ ลดลงอีกเป็น2เซนครึ่งเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ลดลงเยอะเลยนะตัวเนี้ย เพราะว่าอกเขาใหญ่อะเนาะ อก คือเหมือนกับว่าตัวใหญ่อะเนาะ เดี๋ยวอ้อยจะวัดพอเนี่ยมาแล้วก็โค้งใหม่นะคะ คือเช็คให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ วาดใหม่ค่ะ โค้งลงไปเลย บางทีถึง3 เซนก็มีนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเราวาดลงไปได้เลยค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ลงไปให้เท่ากันนะ ลงไปให้เป็น2 เซนครึ่งเลยค่ะ ทีเนี้ยเยอะเลยนะ เพราะว่าขาดเยอะไง เราต้องวาดไปอย่างเงี้ย มันจะได้เพิ่มเนื้อวง มันจะได้เพิ่มวงแขนได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็โค้งใหม่ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยจ้า อุ้ย ทีนี้เราจะวัดใหม่นะ นี่ค่ะ เราจะวัดใหม่นะคะ วัดใหม่นะคะ ชึบ นี่นะคะ วัดเส้นล่างนะ ทีนี้ได้55แล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือมันก็กว้างแล้วนะ ตรงเนี้ยกว้างแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมองดูไอ้นี่มากนะ เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมัน55เป๊ะไปเนาะ เดี๋ยวเรากลัวว่าแขนเขาจะตึงนะคะ เดี๋ยวเราสามารถปรับตรงนี้ได้อีกนะ นี่นะคะ ปรับตรงนี้ได้อีกนิดนึงนะ เนี่ยตรงไหล่ที่เราปรับแล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะขีดขึ้นแบบข้างละ 0.3 หรืออะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวอ้อยขีดขึ้นอีกนิดนึงนะ ขีดขึ้นนิดหนึ่งนะคะ นี่นะ เอาขึ้นนิดหนึ่งเพื่อให้เพิ่มวงแขนได้นั่นเองนะคะ โอ้โห ทีนี้ชิ้นหลังเราถูกไอ้นี่ไปแล้วนะสิ ชิ้นหน้าขึ้นชิ้นน่ะ ชิ้นนี้ก็ได้ขึ้นนะ อันนี้ทำได้นะคะ แต่อย่าขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวเราปรับแล้วมันไอ้นี่ เราปรับแล้วมันไม่นี่นะคะ เราก็ไอ้นี่ไป เดี๋ยวอ้อยแปะนี่ก่อน ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละ ใช้เศษกระดาษก่อน เพราะว่าเราตัดไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยข้อดีของการตัดไปก่อนนะมันไม่ดีตรงนี้แหละ นี่นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะปรับให้นะ เป็นแบบนี้บางทีอ้อยก็ทำแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ทุกคนทำอย่างนี้เหมือนกันนะ แบบเราต้องการให้วงแขนมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อกี้มันขึ้น 0.3 อ้อยเอาขึ้น 0.3 นะคะ เอาขึ้น 0.3 นะ ขึ้นเท่ากันค่ะ ขีดเรียวมาที่ตรงนี้เหมือนกัน นี่ก็เท่ากับว่าตรงนี้แล้วค่ะ ทีนี้เราไม่เอาแล้ว พอแล้ว นี่นะคะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็วัดเช็คใหม่นะคะ เส้นเดิมเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยปลายไหล่ให้เท่ากันทีนี้ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดแล้วค่ะ ตัดแล้วนะคะ ตัดเลยจ้ะ ตัดไหล่จริงเลยนะ นี่ตรงนี้ที่เราขึ้นมานิดหนึ่งก็เอาเพิ่มไปแล้วเราก็ตัดโค้งไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยไหล่มันเลยแบบว่าแปลกๆนะตัวเนี้ย เหมือนกับว่าเขาวัดไหล่ใหญ่ไปปะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นวงแขนที่มันนี่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยวงแขนตรงนี้มันก็จะถูกเพิ่มไปค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะ นี่จ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่าเนี่ยทีเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกว่าวงแขนมันยังไม่เนี่ยนะ ก็คือเราก็ แต่เนี้ยเห็นไหมมันมองดูเป็นแบบว่าตกๆอ่ะ ว่าแขนไหล่มันแลแบบแปลกๆอ่ะ ไหล่มันแลแบบเยอะไปอ่ะเนาะ42 42เหรอไหล่42เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยบางทีมันมองดูเป็นแบบว่าตกๆมากเกินไปเราเก็บกินเข้าหน่อยนะอ้อยเก็บกินนี้ว่ะเนี่ยทำอย่างเงี้ยค่ะคือบางครั้งอ่ะเราเอาเป๊ะตามที่เราวัดไม่ได้นะอ้อยเอากินเข้าให้เหลือ41ก็พอนะไหล่เขาจะได้ไม่ตกนะเนี่ยมันมองดูมันชี้ๆเกินไปไง เนี่ยเราก็ตัดให้มันหนีได้นะคะปรับแต่งไปเนี่ยปรับแต่งไปเนี่ย ทำแบบกว่าจะได้แพทเทิร์นตัวหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องทำยังใส่ใจอะค่ะเนี่ยทีนี้เราเช็คใหม่นะคะทีนี้เราจะปรับลงหน่อยมันอย่างที่บอกมันแหละตลกตลกอ่ะมันแหละชนเห็นไหมเมื่อกี้มันมองดูให้ห้อยไปอ่ะมันยังไงใส่แล้วมันไม่สวยแน่นอนนะเราก็ปรับได้นะคะเนี่ยเป็นปรับได้นะเนี่ยเหลือ41ก็พอละ ทีนี้ตรงนี้เมื่อกี้เรากินข้าวเราก็กินไป ตรงนี้เราก็กินเข้าไป เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้แล้วค่ะทีนี้เราก็จะมาโค้งแล้วค่ะที่อ้อยหาตำแหน่งเอวไว้นะทีนี้เราจะโค้งแล้วค่ะ เราจะมาโค้งแล้วจ้าเนี่ยโค้งเอวที่ว่าหาตำแหน่งได้แล้วนะคะเราก็จะโค้งมาตัวนี้เป็นเสื้อชายกระดกด้วยนะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปสอนชายกระดกอีกนะเคยสอนไปแล้วค่ะแต่ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ นี่หน่อย นี่เนาะนี่ดูปรับไหล่แบบว่านี่ครบมากเลยนะคะเนี่ยเป็นแบบเนี่ยสอนละเอียด ละเอียดอยู่นะ เนาะนี่ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะได้ตามตัวเลขบางครั้งอะวงแขนที่เขาวัดเราไม่รู้ว่าเขาวัดมาขนาดไหนแต่48เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะก็คือเนี่ยมันมองดูไม่นี่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนั้นถ้าเขาไปแก้หรืออะไรไปแก้แบบสมมติว่าอกคับไปอ่ะเขาก็จะเพิ่มวงแขนได้อีกค่ะก็คือเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันจะไอเนี่ยอย่างสมมติคนอกใหญ่อ่ะอ้อยบวก12นะคะอย่างตัวเนี้ย106อ่ะบวก12เท่ากับ108นะแต่รู้สึกว่าบางทีเดี๋ยวบางทีเรากินอะไรไปเงี้ยเราก็เอาอีกนิดหนึ่งก็ได้ค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะให้เพิ่มวงแขนไปอีกนิดหนึ่งเนี่ยตรงนี้เราก็ขีดเรียวมาได้ค่ะเนี่ยเพิ่มได้นะเป็นแบบว่าเราปรับแต่งให้มันมองดูเป็นแบบที่มันจะไม่เกิดปัญหากับเราในการทำนะคะในอ้อยก็จะเป็นบางทีถึงเราบวกแล้วนะแต่เวลาทำจริงอ้อยก็จะดูนะดูโครงสร้างของมันก่อนค่ะว่า ถ้ามันมองดูไม่เขาท่าเขาทีเอ้ยเราเพิ่มให้เขาไปเลยดีกว่าเพราะการมาเก็บเข้าน่ะมันจะง่ายกว่าการที่จะเรามาแก้ออกไงเนี่ยนะคะ อ้อยก็จะตัดเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะได้แล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะแล้วก็เพิ่มวงแขนไปอีกนิดหนึ่งเนี่ยนี่ก็จะได้แบบประมาณเท่าไหร่เกือบ ประมาณเกือบเซนแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะได้มันก็จะมองให้วงแขนเรามันมองดูเป็นแบบโป่งๆหน่อยนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะแล้วก็ นี่ไป นี่ค่ะ เราก็จะได้เนี่ยเอวเนี่ย ตัวเนี้ยคนอกเนี่ยตรงเนี้ยช่วงวงแขนตรงเนี้ยมันจะได้มองดูเป็นแบบนี้นะคะ ที่ดีนะ มันจะต้องแบบมองดูนอนๆอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ใช่ว่าจะห่อๆอย่างนี้นะเนี่ยแขนเวลาวาดมาแล้วห่อๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คือเวลาเราทาบออกมาแล้วเนี่ยวงแขนมันจะต้องนอนๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เนี่ยมันจะมองเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยข้างหน้ามันก็จะมองดูต่ำกว่าเนี่ย เวลาเราใส่เสื้อมันก็จะไม่หงายหลังนะคะ อ่ะก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอไปทำต่อในช่วงต่อไปนะคะค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่นะ ก็จะสอนเท่าที่สอนได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งก็ไม่สะดวกค่ะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเราอยากลงคลิปทุกวันเป็นความรู้ให้กับทุกคนนะคะ ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บด้วยนะคะ ก็มีกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ ก็เวลาอ้อยอัพคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ แจ้งเตือนไปที่หน้าโทรศัพท์เลยนะคะ ก็กดเข้ามาดูได้ค่ะ ถึงแม้แจ้งเตือนไปแล้วเรายังไม่ว่างดูเรามาดูทีหลังก็ได้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ